จ้าวันนี้เราจะหมกหนูใส่ อะไรนี่เขาเอิ้นไดนายกกล้วย เอากล้วยสาวนะคะพี่น้องจ๋ากล้วยที่ยังไม่ออกลูก แล้วก็ เรามาลอกออกแต่ไส้ในอ่อนๆมัน แล้วก็มาหั่นเป็นแว่นแว่นแว่น เสร็จแล้วก็มาดึงใยมันออก ดึงใยมันออก แล้วก็ เอาเกลือใส่นิดนึงเนาะแช่ไว้ไม่ให้มันดำ แล้วเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องอย่างอื่นเนาะตำพริกแกง แล้วก็มีข้าวเบียร์นะคะข้าวแช่พี่น้องจะเอา ข้าวสารที่เป็นข้าวเหนียวแช่ไว้ แล้วก็มาตำ เพื่อให้ห่อหมกของเรามันมีความเหนียวหนับจับกันนิดนึงเนาะ แล้วค่อยมาดูกันเนาะ ค่อยตัดเอา ใส่ตำหมด นี่ข้าวเบียร์ตำแล้วเด้อพี่น้อง ตำแล้วเขาใส่น้ำไว้ก็ได้ ข้าวเบียร์ใส่น้ำไว้ ใส่ให้มันมีความเข้มข้น ให้พี่น้องละลายน้ำแล้ว เราหั่นข่าตะไคร้ก่อนเนาะ แล้วก็มีพริกแห้งนะจะตำนี่เดี๋ยวมาหั่นก่อนเนาะพี่น้อง ข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็พริกแค่นั้นละไม่มีหยัง นี่ตีนแล้ว ข่าเหลืองไม่มีพี่น้องใช้ข่าลิง ข่าลิงคือข่าหัวหน่อยๆ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเอาไปตำค่อยมาเบิ่งไคร้กระเทียมพริกแห้งตำใส่เกลือ ตำไปแล้วอันนี้เราก็แช่น้ำเกลือล้างน้ำออกแล้ว อันนี้ก็มี ใบแมงลัก ผักอีตูผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมด้วยจ้ะ ละหั่นไว้แล้ว เอาไปก็สิเอาอันนี้ไปผัดเด้อ ผัดน้ำมันก่อน เราสิผัดใส่หม้อเด้อพี่น้องจ้ะ ผัดจักหน่อย แม่ลืมเอาหนูมา ลืมเอาหนูก็ละ เอาน้ำมันใส่หน่อยนึงแล้วเนาะก็ผัดพริกแกงไปเลย เห็นหรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง ว่าจะทำตั้งแต่เช้าแหละแต่ว่า รีบไปงานอย่างอื่นก็เลยไม่ได้ทำ เอามาทำเอาตอนเย็น เราไปขนเขา มาสีพี่น้องจ้ะ ขนเขาออกแล้วเราก็ไปดักหนูเลยตอนเช้ามากก็มาสีเขา ก็เลย เอาหนูมา เสียงไก่ฮ้องจ้ะพี่น้อง อันนี้คือตรงสะโพกกับขามันนะ ชิ้นใหญ่แน่อยู่ บางคนเขาก็ โอ้ บางคนเขาสิหมกดิบๆ ไปเลยพี่น้อง เอาดิบๆ คลุกๆ แล้วก็หมกไปเลยเนาะ แล้วก็สยา เอาแบบนี้แหละ คั่วสุกก่อน แล้วก็จะไปหมกใส่ใบตองนึ่ง มันจะหอมอีกแบบนึง แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องจ้า อาหารอีสานเฮ็ดได้หลายรูปแบบ คั่วจักหน่อยเด้อพี่น้องจ้า มันแห้งหน่อย เติมน้ำจักหน่อย ระวังสาย หลายโพดบ่ฮะ ใส่อยู่กล้วยจักครึ่งอย่างให้ส่วนมันหลาย ผัดให้หยวกกล้วยมันนิ่มลงจักหน่อยเนาะ มันนิ่มลงนิดนึงแล้วพี่น้อง เราก็ใส่ผักชีลาว ผักอีตู่ ต้นหอม ไม่มีคลิปลงให้พี่น้องได้ดูเลย ทำคั่วหนูเด้อพี่น้องจ้า คั่วหมก คั่วแล้วก็หมกเด้อจ้า ใส่ใบตอง เอาใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยพี่น้องจ้า บ่กะเด้อจ้า บ่ได้กะตายตัวดอก ใส่ไปแล้วก็ชิมเบิ่ง มันสิเอาปลาแดกเข้มหน่อยหลายปานใด ส่วนสนธยาใส่หลายช้อนอยู่เด้นี่ เด้อ มันก็ใส่น้ำปลาแดกได้ แล้วก็ชิมจักหน่อย ว่าเอารสชาติใด น้ำข้าวเบียร์ที่เฮาตำน่ะ เอามาคลุกใส่น้ำเนาะ ผักชีลาวมันตกใส่พี่น้องจ้า โอ้ แบบนี้เลย เดี๋ยวห่อใส่ใบตองมันหน่อย ใบตองก็หายากอยู่เด้พี่น้อง มันบ่หลาย มันก็บ่รู้ว่าถืกอันใดแน่หรอก เขามักนึ่ง เพราะว่ามันแซ่บ พี่น้องจ้า มันต้องทำเตี่ยวเหมือนขนมเลย เพราะว่าใบตองมันน้อย ใบตองมันเล็กพี่น้องจ้า <laughs> ก็เอาพอใช้ได้เนาะ แม่ไม่รู้ว่าแซ่บไปแซ่บเลย พี่น้องจ๋า หาเตียวใส่คือเก่าเหรอ เพราะว่าใบตองมันเล็ก ได้เลย ใส่ยัง ได้ละ อย่าให้มันคว่ำนะพี่น้อง ให้มันอยู่ท่าตั้งเด้อ หอมจับกับใบตองก่อน เฮาค่อยเอามากินเนาะ แวบ สุกยัง ปิดไฟแล้ว สุกแล้วพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน เอาไปให้พ่อใหญ่เสิร์ชกิน มาเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่เสิร์ชกินแล้วหมกหนูเด้อบัดนี้ กับข้าวเหนียว ฮ้อนเด้อบาดนี้เด้อ มา แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บเลย เริ่มขึ้นแล้ว
ดึกแล้ว
เดี๋ยวก่อน หมกหนู
แบบอยู่สิพี่
พอดีน่ะ รสชาติบ่จืดบ่เค็ม
ตุ้ยหลายๆ
ปานกลาง ตุ้ย ใส่เหนียวเหนียว